ELG Channel ช่วง Tip and Tricks
โอเคนะครับผมก็เข้าสู่ช่วง Tip and Trick อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามีคนเรียกร้องมาสำหรับพิงวินหลุม 5 นะครับผมบางคนเนี่ยถามว่า ทำไมเขาตีได้ปังน้อย แล้วไม่โดนแบนเราจะมาเผย trick นะครับผมเล็กๆน้อยๆโอเคไปดูกันดีกว่าสิ่งที่ต้องมีครับตะปูฮะ คือมีกันไว้ก็ดีอันนึงนะเผื่อมันใกล้เกินแต่จริงๆแล้วมันไม่มีก็ได้แหละ ไปดูกันดีกว่า เนี่ยสำหรับคนไม้สั้นนะครับผมสำหรับยศน้อยๆส่งแบนไปแล้วทำไมไม่โดน นะฮะ ผมจะทำให้ดูว่าทำไมถึงไม่โดน ให้ตายมันก็ไม่โดนอ่ะ กดสปินเท่าไหร่ก็ได้สำหรับไม้สั้นก็ปินเยอะๆหน่อยแต่สำหรับไม้สั้นนี่ต้องลมส่งนะครับ ต้องเน้นว่าลมส่ง ฮะแต่สำหรับผมไม้ยาว ตีไปเลยฮะ เอาเลย เนี่ย และถ้าใกล้ขนาดนี้กดตะปู นะครับผม กดสปิน7 8ก็ได้7 8ประมาณนั้น นะครับผมแล้วก็ขยับไม่เกินขอบหลุมนะ แค่เนี้ยเก็บกันได้สบายเลย นี่ครับ นี่คือวิธีการเก็บเกิน ปังโคตรน้อย แล้วไม่โดนแบนด้วย เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับลมสี อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ไวไป ก็เล็งประมาณนี้แหละครับเล็ง แถวๆเนี้ยแล้วก็ตีไปเลย นะฮะ ถ้าเกิดว่าอยู่60ถ้ามันเลื่อนเป็นไม้หนึ่งได้เราก็ไม่ต้องกดตะปู กดสปินแค่7พอ ก็ขยับ กดสปิน7 8ก็ได้ ก็ขยับ ไม่ต้องเกินขอบรูฮะก็ยิงไม้หนึ่งเลย นี่ครับก็ลงเหมือนกัน เหมือนเดิมนะฮะ ตีกันก็ลง แล้วถ้าเป็นลมขวางก้าวเนี่ยก็ออกลายมากหน่อยนะถ้าเป็นลมก้าวขวางเพราะว่า มัน ให้ลายเยอะแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงแต่ก็เสี่ยง OB นะถ้าแป๊กก็ OB เลย นะครับไม่ว่าช็อต1ช็อต2นะฮะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่มีคนฝากถามมานะครับผม แล้วมีอีก ถามว่ามีปังน้อยกว่านี้อีกเขาก็ชิปฮะชิปบีมได้เหมือนกัน2 9 8 8 2 9 1 9 17 5 9 8 2 10 3 1 1 2 8 4 2 4 วิธีการนะครับผมก็เอา ระยะอันนี้ก็ปัดเป็น32เลยลมมันย้อนคูณ 0.006 นะครับผมก็ได้192แล้วผมก็คิดคูณทรายนะครับผมคูณลมปกติหลุมสูงไม่ต้องรับไม่ต้องบวก ได้ออกมาเป็นค่า C นะ เดี๋ยวแป๊บคิดแรงเดี๋ยว ส่วนเวลาผมคิดแรงนี่ก็32เลย1 4 8 4 8 4 4เพราะ บอกหลุมสูงไปแล้ว คิดว่าน่าจะ นี่ ปังน้อยกว่าอีก ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมหรือไม่ก็ เอาไปใช้ได้เอาไปโกงคนอื่นเขาได้ นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพิงวินแล้วก็ไปฝึกกันเอานะครับผม โอเคสวัสดีครับ
언제라도 그대가君がいつでも꿈이라 해도.